ในยุคที่เงินเฟ้อเนี่ยมากขึ้นทุกวัน บางคนเก็บทรัพย์สินเลือกที่จะเป็นทอง แต่บางคนเนี่ยเลือกที่จะเก็บเป็นพระเครื่อง เพราะว่าพระบางองค์บางรุ่นเนี่ยมีค่ามากกว่าทองทั้งแท่งอีกนะครับ วันนี้เนี่ยเก็บทองก็มีคุณค่า เก็บพระก็มีพลัง ลงทุนอย่างไรให้ได้ทั้งรวยแล้วก็รุ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกและมาพูดถึงหัวข้อนี้กันสั้นๆครับ คือโลกเราเนี่ยให้ความสำคัญกับแร่ทองมาเป็นพันๆปีแล้ว เพราะว่าทองเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองนะหาไม่ได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับ เวลามีเศรษฐกิจฝืด มีเงินเฟ้อ มีวิกฤตการณ์ต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของสงครามนะครับ คนที่เขามีเงินเนี่ยเขาก็จะเอาเงินเนี่ยมาเก็บไว้ในที่ปลอดภัย นั่นก็คือทองคำ เพราะว่าทองคำเนี่ยไม่ขึ้นสนิม ไม่เปลี่ยนสี แล้วก็อยู่ได้เป็นพันๆปีเลย ได้การยอมรับมาตั้งแต่สมัยอดีตนะว่าทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า แล้วสามารถเปลี่ยนกลับเป็นเงินได้อย่างคล่องตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เขามีเงินมากๆ แล้วเขาก็อยากเก็บไว้ในที่ปลอดภัยเนี่ยจึงเลือกเก็บไว้ในทองคำครับ แต่ก็มีบางคนครับที่เขาเลือกเก็บไว้ในที่อื่น อย่างเช่นก็แบ่งไว้เก็บในทองคำบ้าง บางคนก็เก็บในทรัพย์สินอื่น เช่นนาฬิกาใช่ไหม เช่นรถ เช่นทรัพย์สินที่มีมีมูลค่าเพิ่มอื่นๆ ที่ดินอสังหาต่างๆ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เลือกเก็บทรัพย์สินเนี่ยไว้ในวัตถุมงคลหรือว่าพระเครื่องนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบนะกับทองแล้วก็พระเครื่องเนี่ย ทองแท้เนี่ยมันหายากเนาะ ไม่ได้หาง่ายๆ มันต้องขุดลึกไปในใต้ดิน มันต้องผ่านกรรมวิธีต่างๆนะ เปลี่ยนเป็นทองคำแท่ง เปลี่ยนเป็นทองคำรูปพรรณ และแบบนี้ครับ ทองถึงจะมีค่า ผมชวนคิดกลับกันว่าเป็นวัตถุมงคลเป็นพระเครื่องเนี่ยก็อยู่ในแนวทางเดียวกัน พระแท้ตั้งแต่สมัยครูบาอาจารย์นะ ลองคิดง่ายๆถึงหลวงปู่ทวด หรือว่าสมเด็จวัดระฆัง ของแท้มีจำกัด ของแท้มีความต้องการ แล้วก็ของปลอมก็มี ถูกไหม ทองก็มีของปลอม นั่นจึงทำให้ทองเนี่ยมีคุณค่า พระก็เหมือนกันนะ พระแท้มีจำนวนที่จำกัดสร้างไว้ชัดเจน แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินมากมายมหาศาลขนาดไหน คุณก็อาจจะไม่สามารถครอบครองพระองค์องค์นั้นได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่มีหมุนเวียนในตลาดด้วยซ้ำนะครับ และด้วยความศรัทธาจากพี่น้องสาธุชน จากลูกหลานครูบาอาจารย์สายต่างๆเนี่ย ต่างคนก็ต่างเก็บในพุทธคุณนะครับ เคารพในครูบาอาจารย์นะ ต่างคนต่างหวงแหนยิ่งกว่าทองซะอีก พระบางองค์เนี่ยคุณเชื่อไหมว่ามีค่ามากกว่าทองทั้งแท่งอีก ณตอนนี้นะอย่างสมเด็จวัดระฆังตอนเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่าราคาเนี่ยมันพุ่งทะยานไปหลักแสนหลักล้านเลยนะครับสำหรับบางรุ่นบางองค์ เรามาพูดถึงสายหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของเราตอนนี้เนี่ยคนเขาก็เริ่มเข้ามาเก็บแล้วนะครับเริ่มมีคนเข้ามาจากที่ไม่รู้จักก็รู้จักจากคำทำนายของหลวงพ่อที่ท่านได้บอกไว้เมื่อสามสิบปีกว่าตอนนี้คนก็เริ่มให้ความสนใจนะแล้วก็หันมาเก็บพระของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงมากขึ้นไปไหนก็มีแต่คนรู้จักไปเดินในงานพระเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยรู้จักและเก็บกันไปหมดเลยดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเก็บทรัพย์สินเก็บเงินเป็นอะไรก็ตามเป็นทองคำเป็นพระเครื่องเป็นรถเป็นที่ดินเป็นนาฬิกานะเป็นแหวนเพชรต่างๆมากมายมันก็อยู่ที่คนครับว่าจะรู้คุณค่าในทรัพย์สินสิ่งนั้นที่คุณลงทุนไปหรือเปล่าทองไม่เคยเก่าครับพระไม่เคยเสื่อมถ้าอยู่กับคนที่รู้คุณค่าและผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองเปิดใจดูวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำสักหน่อยหนึ่งว่าการเติบโตตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเทียบกับทองคำเนี่ยมันเป็นมามากน้อยอย่างไรอย่างทองคำเนี่ยเขาก็มีราคาในตัวเองใช่ไหมมีตลาดรองรับมีเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ทองที่ตลาดสากลเนี่ยเขายอมรับกันในวัตถุมงคลในพระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีก็เหมือนกันครับคุณเช่าถูกรุ่นถูกองค์นะมีประวัติพุทธคุณดีพิธีดีราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ผมเปิดดูราคาทองนะย้อนหลังเมื่อปีห้าหนึ่งตอนนั้นเอาปลายปีนะช่วงพีคสุดราคาสูงสุดเลยเนี่ยบาทละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทแล้วณปัจจุบันเนี่ยบาทละ ห้าหมื่นสามพัน บาทรวมแล้วเนี่ยราคาทองตั้งแต่ปีห้าหนึ่งขึ้นมาจนถึงณปัจจุบันเนี้ยโตไปทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เรามาดูกันครับผมจะพาท่านย้อนกลับไปสมัยที่เว็บพลังจิตกำลังเฟื่องฟูนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีการซื้อขายนะครับเปิดเช่าหาวัตถุมงคลเนี่ยผ่านเว็บพลังจิตกันตอนนั้นผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยและมีโอกาสได้เก็บผมจะพาท่านย้อนไปดูแล้วท่านจะตกตะลึงว่าโอ้โหในสมัยนั้นราคาขนาดนี้เลยเหรออย่างเช่นรุ่นนี้ครับนั่งบัวรุ่นแรกนะเป็นวัตถุมงคลเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อรุ่นแรกที่ได้รับความนิยมเป็นพระหลักนะครับนิยมตลอดกาลตอนนั้นเนี่ยองค์ละประมาณ สี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับณปัจจุบันนี้องค์หนึ่งนะครับ สองแสน บาทบวกลบนะเท่ากับว่าจาก สี่หมื่น โตมาถึงปัจจุบันเนี่ย สองแสน โตขึ้นทั้งหมด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับณข้อมูลตอนนั้นเนี่ยราวๆเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันแปด นะก็ประมาณปี ห้าหนึ่ง นะ ห้าหนึ่ง เหมือนที่ปีที่ทองที่ผมเปรียบเทียบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะทั้งหมดก็ย้อนไปก็ประมาณ สิบเจ็ด ปีเนาะราคาเนี่ยขึ้นถึงขนาดนี้แล้วถ้ามาดูครับเหรียญทำน้ำมนต์เลี่ยมเดิมจากวัดสภาพแบบสวยๆเลยนะณตอนนั้นนะเหรียญละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะจากตอนเนี้ยนะมาถึงตอนเนี้ยองค์ละ สองหมื่นหกพัน บวกลบนะ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันห้าร้อย สวยๆก็ สองหมื่นเก้าพัน ราคาณตอนนั้นจนมาถึงตอนเนี้ยขึ้นไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านเห็นไหมว่ามูลค่าของวัตถุมงคล นะจากอดีตถึงปัจจุบันเทียบกับราคาทองณขณะนั้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยการเติบโตมูลค่ามันเพิ่มมากมายมหาศาลขนาดไหนมากกว่าทองซะด้วยซ้ำผมบอกเลยเดี๋ยวบางคนจะหาว่าโอ้โหผมเอาแต่วัตถุมงคลรุ่นแบบท็อปๆมาให้ท่านดูนะเอาแบบหัวหัวเอาแบบนิยมเอาแบบเป็นพระหลักมาให้ท่านดูเอาพระที่เราคุ้นหูคุ้นตากันบ้างดีไหมเอาแบบหลักร้อยนะปัจจุบันบ้างดีปะมาดูกันอย่างเช่นนี้สมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามณปัจจุบันเนี่ยเอาแบบธรรมดาเลยนะเท่าไหร่ครับประมาณ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมสวยๆก็ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน ถูกไหม ตอนนั้นนะครับเมื่อปีห้าหนึ่งนะสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสาม ก็คือ สองพันห้าร้อย บาทตามภาพเลย ท่านดูไม่ผิดและท่านฟังไม่ผิดครับตอนนั้นเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทจริงๆนะพร้อมกล่องเดิมด้วยนะและเหรียญสามัคคีมีสุขไพรีพินาศเลี่ยมเดิมจากวัดนะพร้อมเชือกแดงด้วยนะตอนนั้นน่ะองค์ละพัน <laughs> องค์ละพันตอนนี้นะถ้ามีเชือกแดงเนี่ยนะ สี่พันห้าร้อย นะถึง ห้าพัน สวยๆเลยอาจจะอาจจะมี ห้าพัน กว่าถึง หกพัน เลยเลยด้วยซ้ำนะครับคือผมเห็นราคาพวกนี้ผมยังเสียดายอยู่เลยว่าอุ้ยตอนนั้นทำอะไรอยู่วะตอนนั้นทำไมมัวแต่เอาเงินไปซื้อแมวมัวแต่เอาเงินไปกินไปเที่ยวตามภาษาวัยรุ่นยังไม่รู้เรื่องอะไรถ้าผมรู้เรื่องมากกว่านี้นะผมก็จะเก็บพวกนี้แหละนะครับตอนนี้ผมจะเป็นเศรษฐีแล้วบอกเลยแล้วพระคำข้าวในสมัยนั้นแบบฟูฟูแป้งฟูฟูสวยๆเลยนะหลังลึกๆเลยนะผมให้ทายว่าเท่าไหร่ คุณทายกันถูกไหมทายถูกมีรางวัลไหมองค์ละสองร้อยบาท นี่รุ่นสองนะวุยเดิมๆเลยนะแต่ถ้าเป็นรุ่นแรกล่ะคุณรุ่นแรกเท่าไหร่นี่คำข้าวรุ่นแรกหลังลึกคมชัดองค์ละสามร้อยเก้าสิบบาทมันถูกต้องอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ นี่คือราคาณตอนนั้นสิบ กว่าปีที่แล้ว ราคาหลักร้อยครับนะตอนนี้ ไม่ต้องบอกเลยพามข้าวรุ่นแรกแบบสวยๆองค์หนึ่งนะหลักหลายหมื่นนิยมเลยนะประมาณ สองสาม หมื่นสวยๆนะแล้วเอาแบบพอสวยเน้นพุทธคุณก็หลักหมื่นอยู่ดีนะเอาแบบว่าไม่สวยไม่สวยเลยนะขออนุญาตนะก็ประมาณเอ่อ เจ็ดแปดพันนะตอนนั้นสามร้อยเก้าสิบโอ้โห ผมทำอะไรอยู่นะคุณเห็นเริ่มเห็นมูลค่าไหมเริ่มเห็นภาพหรือยังว่าการเติบโตของมูลค่าทางใจนะครับมันมากมายมหาศาลขนาดไหน เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งพระหางหมากแล้วกัน พระหางหมากตอนนี้นะครับเอาแบบพอสวยหน่อยก็ประมาณ สี่พัน เนาะ สี่พันห้าร้อย ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณนี้นะตอนนั้นนะพระหางหมากองค์ละแปดร้อยรุ่นแรกเลยนะสวยๆนะองค์ละแปดร้อยไม่ข้ามพันครับโอ้โหขึ้นไปหลายเท่ามากถ้าสวยๆตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงหลักหมื่น หลักหมื่นก็มีแถมให้อีกองค์หนึ่งเหรียญพระยืนสามสิบศอกองค์ละ ห้าพัน ในปัจจุบันณตอนนั้นสิบปีที่แล้วเหรียญละสามร้อยบาท โอ้โหเจ็บใจจริงๆนะครับผมยังทันอยู่เลยบางท่านหลายคนบอกว่าโอ้โหตอนนั้นผมเก็บไว้เยอะเลยนะที่วัดออกองค์ละสิบบาทแต่พระคำข้าวนะพระหางหมากเงี้ยเอามาก็ไม่รู้คุณค่าก็เอาไปแจกเอาไปจ่ายใครมาขออะไรก็ให้หมดนะลูกหลานพอปู่ย่าตายายพ่อแม่เสียชีวิตก็ไม่รู้คุณค่าเอาไปขายเอาไปแจกหมดโอ้โหพอมารู้ราคาตอนนี้ลมแทบจับทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับผมเลยบอกว่าของบางอย่างนะถ้ารู้เอ่อถ้าอยู่กับคนที่รู้คุณค่านะก็จะมีมูลค่ามากมายมหาศาลนะบางคนมีเงินเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านอยากหาพระแท้เช่าสักองค์หนึ่งยังหาไม่ได้อะคุณ นะคุณลองคิดดูว่าคุณค่าของวัตถุมงคลพระเครื่องและความศรัทธานั้นมีมากมายมหาศาลมากจะยิ่งกว่าทองคำซะอีกนะครับคุณเห็นไหมว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคุณต้องศึกษาหาความรู้สำหรับใครที่กำลังเข้ามาศึกษาใหม่ๆแล้วคุณก็อยากที่จะเก็บทรัพย์สินเป็นวัตถุมงคลเป็นพระเครื่องแต่คุณไม่รู้จะไปดูที่ไหนนะครับ ช่องฟิล์มท่าซุงเป็นพื้นที่สำหรับท่านที่จะมาศึกษาก็ได้มาสอบถามก็ได้มาบูชาพระก็ได้ไม่ว่ากันครับก็อยากให้พี่น้องนะครับลองเปิดใจมองมากกว่าที่จะ เก็บนะเน้นพุทธคุณเก็บไว้ใช้งานอันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่เกิดท่านมีโอกาสณปัจจุบันนี้มันยังทันอยู่นะครับท่านก็สามารถหาเช่าบูชาเก็บเพิ่มไว้เป็นทรัพย์สินในอนาคตก็ได้พุทธคุณคุณก็ได้นะครับความคุ้มค่าคุณก็ได้ความมั่นคงทางจิตใจคุณก็มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทางโลกในอนาคตแล้วมูลค่าของวัตถุมงคลก็เพิ่มขึ้นตามราคาด้วยและที่สำคัญนะครับวัตถุมงคลที่ท่านเก็บเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีอย่างล่าสุดเนี่ยมีพี่น้องของเราคนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินนะเอาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะท่านป่วยหนักก็เลยเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพระท่าซุงเนี่ยทั้งพระบูชานะครับพระเครื่องต่างๆที่เก็บสะสมมามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะผมก็ได้เช่าบูชานะครับได้ช่วยเช่าไปแบบดันให้เต็มเพดานเลยไม่มีกักใดๆแล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยทองไม่ดีอย่างอื่นไม่ดีอย่างอื่นไม่มีคุณค่านะครับแต่ผมเพียงแค่อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยลองเปิดใจมาดูอีกมุมหนึ่งของพระเครื่องวัตถุมงคลถ้าคุณมีศรัทธาและอยากได้วัตถุมงคลที่มีพุทธคุณนะมีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าช่องฟิล์มท่าซุงคือพื้นที่สำหรับคุณครับกดติดตามไว้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้เลยก็ได้แจ้งเตือนแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไปวัตถุมงคลรุ่นต่างๆท่านสามารถเข้าไปดูได้เข้าไปศึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของวัตถุมงคลพุทธคุณเคล็ดลับการบูชาพระคาถาเงินล้านต่างๆนะสมบัติพ่อให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่ผมทำก่อนหน้านี้คุณสามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมดและถ้าคุณมีกำลังมีศรัทธาคุณอยากบูชาวัตถุมงคลคุณก็สามารถติดต่อผมได้ทาง ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าไปดูคลิปก่อนๆก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ